นี่นะครับที่ผมวางไว้คร่าวๆให้เพื่อนๆดู สำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับเพื่อนว่า แล้วก็ที่ว่าพลังงานสะอาดคือผมเอามาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆต่อตรงเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่มีแหล่งเก็บแบตเตอรี่นะครับเพื่อน คือตัวนี้ก็สิ่งที่ควรระวังนะครับเพื่อนๆและต้องดูแผงนะว่ากี่โวลต์กี่วัตต์นะครับเพื่อนตัวนี้ก็12โวลต์3อันเลยนะครับต่อขนานเนาะ แล้วก็ผมต่อตรงมาเลยไม่ว่ามันจะแดดแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่มัน13-14โวลต์นะครับ แล้วก็นี่ครับมาให้เพื่อนดูนะครับเพื่อน สวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามช่อง YouTube บ่าวแชท Channel DIY นะครับ วันนี้ผมก็เลยหยุดงาน1วันนะครับเพื่อนๆ จะมาถ่ายคลิปเกี่ยวกับพลังงานสะอาดให้เพื่อนๆรับชมนะครับผมได้นั่งประกอบอะไรของผมนิดๆหน่อยๆก็เลยนึกขึ้นมาได้พอดีเกี่ยวกับพัดลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ก็เลย เผื่อเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่รู้ยังไม่เข้าใจผมก็เลย จะมาให้ดูนะครับว่าพัดลมพลังงานสะอาดตัวนี้คือยังไงนะครับเพื่อนเนาะ เพื่อเพื่อนๆที่ทำงานที่อยู่โต๊ะอยู่บ้านแบบว่ามันร้อนนะครับเพื่อนๆเนาะเราต้องมีพัดลมระบายความร้อนนะครับ ให้กับตัวเราเนาะ ต้องพูดวกไปวนมาหรือว่าจะติดขัดต้องขออภัยเพื่อนด้วยนะครับ กล้องก็จะสั่นหน่อยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเอามือจับไม่มีไม้กันสั่นนะครับเพื่อน โอเคเข้าเรื่องเลยนะครับ คือผมได้สั่งซื้อพัดลมระบายความร้อนของคอมพิวเตอร์มานะครับเพื่อนๆเนาะก็เลยมาจัดเรียงขึ้นไปกันนิดๆหน่อยๆอย่างนี้แล้วก็ พอนั่งขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็หาที่ให้เขาเหมาะๆนะครับเพื่อนๆพอให้ช่วยระบายความร้อนในตัวเราได้เนาะ และทีนี้ผมเอาพลังงาน ตัวนี้ตัวควบคุมรอบนะครับเพื่อนๆเนาะผมได้ต่ออนุกรมต่อขนาน3ตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับเริ่มหมุนแล้วผมปรับตรงนี้นะครับเพื่อน เห็นไหมครับ เย็นเลยนะครับลมแรงเลยครับเพื่อน ตัวนี้จะเป็นพัดลม12โวลต์นะครับเพื่อนๆใน3ตัวนี้ไม่ถึงแอมป์โดยซ้ำนะครับเขากินกระแส แล้วก็ผมต่อมาตัวควบคุม รอบตัวนี้ออกมาเข้าสู่ terminal นะครับเพื่อนเนาะ แล้วก็มาอย่างนี้ แต่เสียทีมันสายไม่ได้นะครับเพื่อนเนาะแต่ว่าเราวางไว้ข้างๆแล้วก็สามารถระบายความร้อนให้เราได้นะครับเวลาเรา จะบัดกรีหรือว่าจะ ทำแพ็คแบตเตอรี่นะครับเพื่อนเนาะ ก็ จะให้ ระบายความร้อนให้เราหรือว่าจะดูดควันตะกั่วออกจากตัวเราก็ได้นะครับเพื่อนเนาะ ก็ จะแรงจะไม่แรงก็ขึ้นอยู่กับ โวลต์กับเราปรับรอบนะครับเพื่อน นี่นะครับที่ผมวางไว้คร่าวๆให้เพื่อนๆดู สำหรับท่านไหนที่ยังไม่รู้นะครับเพื่อนว่า แล้วก็ที่ว่าพลังงานสะอาดคือผมเอามาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเพื่อนๆต่อตรงเลยนะครับเพื่อนๆนะไม่มีแหล่งเก็บแบตเตอรี่นะครับเพื่อน คือตัวนี้ก็สิ่งที่ควรระวังนะครับเพื่อนๆและต้องดูแผงนะว่ากี่โวลต์กี่วัตต์นะครับเพื่อนตัวนี้ก็12โวลต์3อันเลยนะครับต่อขนานเนาะ แล้วก็ผมต่อตรงมาเลยไม่ว่ามันจะแดดแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่มัน13-14โวลต์นะครับ แล้วก็นี่ครับมาให้เพื่อนดูนะครับเพื่อนนี่เลย โอ้ห้องรกหน่อยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่อยู่บ้านนะอยู่รายแผงเล็กแค่นั้นนะครับ นี่นะสายเข้ามานี่เลยนะครับ โอ้ห้องลกห้องลก แล้วก็ มานี่เลยนะครับ ต่อเข้ามา ต่อตรงเข้าสู่ terminal นะครับ เพื่อนพลังงานสะอาดนะครับ นี่เลย นี่นะครับเพื่อน โอเคครับ นี่ดูนะครับเพื่อนๆดูมือผมนะ เห็นไหมครับ ปรับรอบได้นะครับเพื่อน คือเผื่อจุดประกาย ความคิดเพื่อนๆที่ชอบแนวทางแบบนี้อยู่แล้วเนาะไม่ใช่ว่าเฉพาะแค่พัดลมเล็กแค่นี้นะครับ มีพัดลมใหญ่กว่านี้มาต่อตรงมาแบบทั้งวันถ้ามีแดดมีอะไรก็เย็นสบายเลยนะครับเพื่อนเนาะผมถ้ามีโอกาสเวลาผมก็จะทำโปรเจกต์ใหญ่ๆเอาไว้ใช้งานพลังงานฟรีแสงอาทิตย์นะครับเพื่อน โอเคขอบคุณนะครับเพื่อนๆ